สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูวิธีการบัดกรีกันนะครับสำหรับการบัดกรีนั้นเราจะต้องมีน้ำยาบัดกรีตะกั่วหัวแร้งอุปกรณ์ก็มีเท่านี้ครับโดยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการบัดกรีสายไฟเข้ากับมอเตอร์ครับก่อนอื่นก็ให้เราเสียบปลั๊กและกดสวิตช์ที่บัดกรีเพื่อเพิ่มความร้อนถ้าเราไม่กดสวิตช์ในขณะที่เสียบปลั๊กอยู่หัวแร้งก็จะร้อนเหมือนกันแต่จะร้อนน้อยถ้าเราจะให้ร้อนมากเพื่อที่จะทำให้ตะกั่วละลายได้ก็ต้องกดสวิตช์ค้างไว้แบบนี้แล้วจี้ปลายหัวแร้งไปที่ทองแดงที่มอเตอร์ครับค้างไว้สัก หนึ่งถึงสอง วินาทีเพื่อให้แผ่นทองแดงร้อนก่อนจากนั้นก็ให้เราแหย่เส้นตะกั่วเข้าไปเพื่อให้ตะกั่วละลายเคลือบทองแดงแต่ถ้าแผ่นทองแดงนั้นเราเคยใช้มือจับมาก่อนเวลาตะกั่วละลายแล้วมันจะไม่เกาะที่ทองแดงครับตะกั่วมันจะเกาะกันเป็นก้อนบนทองแดงเท่านั้นวิธีแก้ก็คือให้เรานำแผ่นทองแดงนั้นหรือเอาปลายหัวแร้งก็ได้จุ่มไปที่น้ำยาบัดกรีน้ำยาตัวนี้จะช่วยให้ตะกั่วเกาะติดกับแผ่นทองแดงได้แม้ว่าจะเปื้อนเหงื่อของเรามาบ้างก็ตามครับโดยในตัวอย่างนี้ผมจะใช้หัวแร้งจุ่มไปที่น้ำยาบัดกรีซึ่งตัวหัวแร้งนั้นก็ควรที่จะมีความสะอาดด้วยนะครับเมื่อจุ่มน้ำยาแล้วก็ให้ไปจิ้มที่แผ่นทองแดงอีกทีตัวน้ำยาก็จะไหลลงไปที่ทองแดงจากนั้นก็ให้แหย่เส้นตะกั่วเข้าไปทีนี้ตะกั่วก็จะละลายจนเคลือบแผ่นทองแดงได้แล้วครับแล้วก็ให้เราถือสายไฟค้างไว้สัก ห้าถึงหก วินาทีตัวตะกั่วก็จะแห้งแล้วจากนั้นเราก็สามารถปล่อยมือจากสายไฟได้ส่วนอีกข้างที่เหลือก็ทำแบบเดียวกันเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับจากนั้นก็ลองทดสอบดึงสายไฟดูจะเห็นว่าแข็งแรงมากแล้วก็ลองด้วยการต่อไฟเข้ามอเตอร์ดูครับอันนี้ผมใช้สายไฟแบบ ยู เอส บี สามารถต่อเข้ากับมอเตอร์ได้จากการทดสอบก็จะเห็นว่ามอเตอร์ทำงานได้ตามปกติครับถือได้ว่าการบัดกรีครั้งนี้ทำได้ดีให้ผลตามปกติไฟสามารถวิ่งเข้ามอเตอร์ได้ถ้าใครทำแล้วตะกั่วไม่ยอมเกาะทองแดงก็ให้นำเส้นทองแดงหรือหัวแร้งไปจุ่มที่น้ำยาบัดกรีก่อนนะครับซึ่งจะช่วยให้ตะกั่วเกาะทองแดงได้ดีมากขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ